เข้าสู่เกมของเราเลยนะเดี๋ยวจะชื่นมื่นกันต่อไป
นะ ควรจะนะคะสนับสนุนโดยโซดาสิงห์ค่ะ วันนี้เออวันนี้ของไม่ค่อยเยอะนะอ๋อมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
วันนี้เห็นไหม ก็มีน้ำมีอาหารมาบริการเพราะฉะนั้นเกมของเราคือรู้จักคำว่า
ท่าทางจะ
Russian Roulette ไหม
ไม่รู้จักอ่ะ
โอ้
โรเบิร์ต
พรืดโป้ง
อ๋อเสียงเอาเสียงเอา
โรเบิร์ตเดนิโล
เอออุ้ย
เดียฮันเตอร์
ตั้งแต่ลูกเรียนภาพยนตร์เนี่ยนะเขาจะรู้หมดทุกอย่าง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้มันต้องต้อง ตอนนี้ลูกจะไปอยู่ฮอลลีวูดแล้ว
รู้หมด เออไปทำอะไรอ่ะ
รัชดารัชดา
อย่าไป ดูถูกอาชีพเต้นกินรำกิน
เออคนอะไรเต้นเหมือน
ก็ถือว่าเป็นอาชีพซื่อสัตย์สุจริต
จะทำหนังมาศึกษาดู
ใช่ อ่าต้องเป็นอย่างนั้น
การศึกษากันดู อ่ะเพราะฉะนั้นเกมของเราเนี่ยมีสามรอบรอบที่หนึ่ง
อ่า
อาหารก็หกจาน
วางกัน
จานหนึ่งก็หนึ่งชิ้นรับประทานไปรอบที่หนึ่งเจอพริกหกคนเอาออกหนึ่งเหลือห้าเข้าสู่รอบที่สองนะฮะเจอวาซาบิออกสองเลย
อ่าเหลือห้า วาซาบิ ออกเท่าไหร่คะ ออกสองก็เหลือสาม
เหลือสามรอบที่สามนะฮะให้ปิดตาก่อนแล้วเสิร์ฟจานใหญ่เปิดออกมาแล้วใครเจอวาซาบิไม่ต้องกินชนะเลยกติกาทราบหมดแล้วเรียบร้อยจับคู่พร้อมนะครับพร้อมไปเลยเลย
แล้วสามทำไงอ่ะ อ๋อ เออเออ ไปเลยเอาเลือกเลือกเร็ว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 จริง
เอาละฮะ
อันนี้เรื่องกินต้องให้เขาปกติก็ชอบกินตับอยู่แล้ว
อ๋อ
มีเหตุผลมีเหตุผล
ตอนแรกตอนแรกผมจะเลือกเขาแล้วนะ
ทำไม
อะไร
กลัวเขากินไม่เป็นรู้ว่าอาหารญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรอ่ะ
ไอชิสุเนี่ย
เฮ้ย
ซูชิซูชิ
ซูชิซูชิ
ชิสูบ้านจุ๊บจิ๊บเลย
เรียบร้อยนะจับผู้เรียบร้อยนะฮะเชิญหกชีวิตมานี่เลยครับเกมเริ่มต้นครับนี่คือรอบที่หนึ่ง
เด็กมาจากนิวยอร์ก
ค่ะ
เอาอาหารทั้งหมดมาเสิร์ฟก่อนนะครับมา
มามีใครรู้
อ่าวางกันไปเลยละ
ครบไหมอ้าวตรงนี้
เอาละหนึ่ง มาละเรียบร้อย
ทำไมล่ะ
จะเอาไปจากไหนเล่า
เขาวางไว้แล้ว ไอ้นี่เราต้องเก็บมือมาแล้วเนี่ย
มา
เขาก็น่าเจ็บหัว
ใครจะเล่นก่อนแล้วแต่ตัดสินใจเอาเอง
สุภาพสตรีก่อนเลย
ใครจะเลย
อ่า
ตุ๊กกี้นะตุ๊กกี้เริ่มต้นก่อนกำลังเลือกอยู่ อ่า
เหมือนเขาจองไว้ในใจเขาอยู่แล้วค่ะ
มีการมาหวง
เออเออ
หวง อ้าวว่ายังไง
หนูเอานี่ค่ะ
อ่ะตกลงเลือกแล้วนะ
ยืนกักมาด้วย
มาดูครับท่านผู้ชมเข้าปากรอได้ก่อนใจเย็น
เยอะเลย เยอะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าไม่มีพริกรอดถ้ามีพริกเสร็จอ้อม ลุย
แฮปแฮป
รอดนะครับ รอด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 พร้อมหรือเปล่าเอาละ
รอดไปหนึ่ง
อมอะไรอยู่
รับรองทนไม่ได้แน่นอนพริกของเราทนไม่ได้แน่นอนตกใครจะอาสา
รอดไปหนึ่งรอดไปหนึ่ง ใครอาสาใครอาสา
เดี๋ยวยิ่งเหลือน้อยก็ยิ่งเสร็จแล้วนะเอานะคุณหม่ำคุณหม่ำที่ทีมคุณเอ็กซ์นะครับ
เออ
เอาวันนั้นแหละวัน ที่เดิม ที่เดิมทำไม ที่ใดที่นั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ที่เดิมไปเลย
ตานี่พี่ตา
สวัสดีครับ
เออพี่ตาพี่ตา
ดีดีดี
ช็อตไปเลยช็อต
เอาเรื่องแล้วครับ
เล็กๆหม่ำไหม
ใหญ่ๆ
อันนี้มันหนานะพี่ อันนี้มันหนา
อ่าปรึกษาได้ ให้ประธานอาหาร
ไอ้เรื่องนี้โอ้อะไร
เป็นอาหาร
อ่า
แอคหน้าแอคตาอยู่
คนอะไรเจอกล้องมือฮะ
อ๋อโดนแน่ เคยเชื่อคนดูมันยากตอนแรกนะ โดนทุกทีเลย มอง
เอาละฮะ
ต้องมองเลย
ห้าม อ่าห้ามไม่ต้องมองแล้วครับเข้าแล้วครับเลือกแล้วครับ
หมดแล้วเคี้ยวเคี้ยว
เอาละรอดไม่รอดเอาไม่ต้องมองเข้าเลยเข้าเลยเกรงใจไม่ได้แล้วเอาเขียวครับเขียวครับ
เดี๋ยว
เขียว ไม่ได้ไม่ได้เขียวเขียวเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยว ขอเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันเข้ามาถึง เข้าปากไปเลยจะหมดไปถึงไหนแล้ว
ไม่ ผมถามพี่เฉยว่าเปลี่ยนได้ไหม
ไม่ได
เพ้ราะเพราะอะไรถึงเปลี่ยนไม่ได้
เพราะมันสกปรก
เอาละ เคี้ยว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 
เคี้ยวเคี้ยวเร็ว
เคี้ยวเดินเดิน
เคี้ยวอย่าอมอย่าอม
เคี้ยว เคี้ยว
เคี้ยวอย่าอม
รอดไม่รอด
ลอด
รอดไม่รอด
ทำไมอ่ะ อ้าอ้า
อ่า รอดนะครับ เอาละโอ้โหเอาละยุ่งละ
เยอะจริง ดูก็ไม่รู้หรอก
เลือกแล้วนะเลือกแล้วนะเอานะฮะดูดีๆกันท่านผู้ชมอ่าหยิบแล้วนะฮะโอ้เอาแล้วครับเข้าปากแล้วครับ
อ่า
เข้าไปแล้วครับป๊อกป๊อกป๊อกโดนไม่โดน อ้าว โอ้ยเอาแล้วเหลือสามนะครับหนึ่งในสามเอาไหม
นี่
เอาเปล่า
อันนี้
เอาละไปดูกันเร็วไปดูกันเร็ว
เร็วเร็ว
มาเลยมาเลยมาเลยหนึ่งสองเข้าปากเลย
เร็วเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ทุบ เอาเคี้ยวเคี้ยวอย่าเบียดหน้าเคี้ยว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  ยกเอารอดเอาแล้ว โอ้ยเอาแล้ว มองหน้ากันเลยมองหน้ากันเลย
เอารู้เลย
อันนี้เลย
เอาเลย
แล้วแต่อันนี้อันนี้
เออพร้อมกันคุณเอ็กซ์ยืนเลย แล้วก็หยิบหนึ่งของสามเข้าปากเลยนะท่านผู้ชมดูทั้งคู่เลยนะครับ
เพราะยังไงเลือกยังไงเลือกแล้ว
เอาเลิกแล้ว
ยังไงเลือก
อย่าส่องอย่าส่อง
อ่ะก็มันเลือก
ไปไปไป เดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหล่น วางวางวาง เดี๋ยวพลิกหล่นเดี๋ยวพลิกหล่น
เลือกแล้วอ่ะ
เอาถอยถอยถอย
อย่าไปจับสิอย่าไปจับสิ
แล้วล่วงไปแล้วอ่ะ
ที่ปัดเนี่ยเอา เออโอ้ล่วงเลย
หยิบกันมาได้เลยหยิบมาได้เลยมาหนึ่งสอง
ห้ามอม
ปั๊บเข้าเลย
กินเลยกินเลยห้ามอมห้ามอมเคี้ยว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 
ปั๊บเข้าเลย ปั๊บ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  ปั๊บ ไข่เพชร
แตกเลยครับ ไอ้พริกไม่ว่าหรอกทรายเซยอะไรไม่รู้เต็มเลย
อ่าตกลงนะยกจิ๊บตกรอบคนแรกก่อนเลยนะครับ
ไปก่อน เย้ ให้ไปพักก่อน
ไม่เป็นไร คราวนี้หนักและโดนแน่ๆโดนเร็วๆด้วยห้าเนี่ยวาซาบิเต็มๆมากกว่าครึ่งอยู่ในเนี้ยโอ้โหเอาละจานไหนเลือกไหมเลือกแล้วนะครับมาดูกันโดนไม่โดน
นวดนี่ อ่า ถ้าโดนก็บอกเลยนะว่าโดน
มีอยู่สองสองลูกนะครับสองจานสองชิ้น กินครับ อ้าวรอดนะเนี่ยท่าทางดี
รอดเปล่า
ยังไง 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 ยังไง
โดนหรือเปล่า เออ
มันโดนนะครั
โดนไปหนึ่ง
บ
โอ้โลกไปหนึ่งแล้ว
เอานะเลือกแล้วนะครับ
เรื่องอันนี้
เลือกแล้วนะครับดูนะครับว่าจะอยู่หรือไปครับ แล้วหม่ำกับวาซาบินี่แพ้กันมากเลยไม่มีทางปฏิเสธเลย
มันหินมัน
พร้อม เข้าแล้วครับ เคี้ยวเคี้ยวนะไม่นะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว อ่าท่าทางจะดีครับ อ่า
รอดไหม
รอดไหมรอดไหมตกลง
ไหมรอดไหม
เอารอดนะครับ โอเคยกจานออกยกจานออก
อ่ารอดรอดรอด
คนต่อไป
อันนี้นะครับ
เอาเลือกนะครับมารอดไม่รอดครับเพ่งแล้วครับอะไรจะเกิดขึ้นเข้าแล้วครับปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยวเอาเอา เอ๊
ค่อยๆมาค่อยๆมา
รอดนะครับ อ้าวคิดพร้อมๆกันเลยนะครับโดนหนึ่งคนแน่นอนพร้อมๆกันนะครับหนึ่งสองเลย ใครจะโดนครับดูสีหน้าสองคน ดู เคี้ยวเคี้ยว
ตาตึง
เคี้ยว
มาแล้วมาแล้ว
เคี้ยว
ใครอ่ะ
เคี้ยว เอ้ยยังไง
ใครอ่ะ ใครโดน
ใคร โอ้ ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เป็นไง
โอ้ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ซีนอารมณ์ซีนอารมณ์
สีอารมณ์สีอารมณ์มาแล้ว อ้าปากอ้าปากอ้าปาก
ฮีนฮีนมันฮีนมันฮีนมันฮีน
หินหินเลย
โอ้ตกลงนะคุณเอ็กซ์ร่วงไปอีกหนึ่งครั ใครเจอวาซาบินะฮะได้หนึ่งคะแนนไป เนี่ยโอ้ยสามสีด้วยเนี่ยเห็นไหม
ใช่สามสีด้วยค่ะ
เออสามสีด้วยเออทีม
อ่ะให้เลือกกันเลยผมผม
ใครจะเลือกก่อน
มาให้เลือกเลย
ผมเอากล่องสุดท้ายแล้วกันอ่ะ
เอาเท่งเลือกเลย
ปัญหาอะไรขนาดนั้น
เลือกเลย
มันจะสำคัญอะไรขนาดนั้น
ผมบอกแล้วไงว่าเลือกก่อนเริ่มเลือกกล่องสุดท้าย
ไม่เป็นไรเท่งเลือกก่อนเลย
ผมถือผมก็ก่อนอยู่แล้ว
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้วว่าเท่งไม่เลือกแล้วแต่ว่าพี่ให้เท่งเลือกก่อน
โอ้ยชีวิต
ก็ก็ก็เอา ผมให้เลือกก่อนไง
ใช่ไงก็รู้แล้วไง ให้เท่งเลือกก่อน
เลือกก็เลือกสิเอาดิ
รู้แล้วเท่งเลือกก่อน
โอ๊
โอ้ยชีวิต
ย
เอางี้ดีกว่า
เออ
ผมเลือกก่อนทีหลัง
เลือกเถอะ
พี่เลือก
คันแรก
เลือกทีหลังแต่ก่อนเลือกก่อน
เออ
อ่า
เอากลางดีกว่าเพราะผม
อ่ะเอามามามายืน
เพราะผมคนเป็นกลาง
โอเค
โอเค
ไม่มีอะไรนะขายังไม่ดีอยู่
ไม่มีไม่มีอย่าอ้างอย่าอ้าง
อ่าปิดแล้วปิดแล้ว
เพราะอะไรกลัววาซาบิ
บอกได้คำเดียวว่ากรรมตามทันน่ะ
อ่า กติกาฟังดีๆนะครับ ใครยกมือคนนั้นนะฮะฟังเสียงได้นะคนหนึ่งคอยบอกได้แล้วก็เปิด ถ้าใครเจอวาซาบิชนะใครจะเล่นก่อนครับ
ผมครับ
โอเคนะทุกคนยอมนะ ทุกคนยอมนะ
เดี๋ยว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 เท่ง
อะไร
โอเคเท่ง
คน คนกลางเล่นก่อนคนกลางอ่ะ
เราลองเท่งเล่นก่อนนะ
พี่เท่ง
เปิดของเท่งนะครับ
พี่เท่งบอก
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเท่งจะดูถ้าไม่ใช่วาซาบิ
ครับ
ก็แพ้ไป
ทำมันก็แค่ว่าทำไมต้องล็อกกันด้วยเนี่ย
ก็ทำพิรุธทำไมนะ
ไม่มีพิรุธแล้วอยู่เฉยๆแล้วมาคุณ
อ้าวดู
ว้ายอะไร
ห้ามเปิดตาห้ามเปิดตา
อะไรนะ
ทุกคนห้ามเปิดทุกคนห้ามเปิด
มันมาอะไรมาที่เนี่ย
จากนี้ไปจะมีเสียงต่างๆกันแกล้งกันแต่ห้ามเปิดตานะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแล้วนะเริ่มแล้วนะ
ผมยอมแพ้แล้วยอมแพ้แล้ว
เริ่มแล้วนะ ตาเท่งเปิดตา เปิดตา เปิดตาครับเปิดตา เปิดตาโอเคใครคนที่สองครับคนที่สอง
อ๋อเหรอ
เท่งเฮ้ย เท่ง
คนที่สองใคร
เท่ง
มาเว้ย
ตัวอะไรอ่ะ
น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยคนที่สองใคร
น้อง น้องรอดแล้ว
เฮ้ยเท่ง
เอาใบเฟิร์นก่อนนะใบเฟิร์นก่อนนะ
ตัวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราลองฟังที่หลังนะใบเฟิร์นก่อนนะอ่าอ่ามาเปิดก่อนนะเปิดก่อนเปิดแล้วครับ อ้าว มามาเดี๋ยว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  เดี๋ยวมา มาเปิดตาเปิดตา เปิดตาหนึ่งเปิดตา
ตัวอะไรอ่ะ
เปิดของมัมนะครับเปิดของมัม ใครเจอวาซาบิชนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตัวอะไรอ่ะ
เอาเปิด จับไว้จับไว้ เปิดเปิดเปิด
เดี๋ยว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 
เปิดเปิดเลยเปิดเลย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่ากลัว
ไหนวาซาบิอ่ะไหนอ่ะ
ไม่มีอะไร
วาซาบิอยู่ไหนอ่ะ
แล้ววาซาบิอยู่ไหนอะ
อ๋อไอ้นี่กินวาซาบิไปแล้วเนี่ย
วาซาบิอยู่ไหนอ่ะ
วาซาบิอยู่ไหนอะ
ไหนวาซาบิ
วาซาบิอยู่ไหนครับ
แหมนึกว่าเอาอะไรมาหลอกกันเอาขี้เกียจมา
อ้าว
แล้วไหนวาซาบิ
ทั้งหมดสามตัวเนี้ยมีตัวหนึ่งเขาชื่อวาซาบิดึงดึงตัวนั้นขึ้นมาเลยครับ
โอ้ใครจะดึงล่ะ
มีข้างล่างเขียนชื่อเขาอยู่
อ๋อก็คือจับตัว
ใครจะดึงอ่ะ
จับ
ขึ้นมา
มา
แล้วก็
แล้วถามเขา
จะมีชื่อใต้ท้อง
ไม่ไม่
จับขึ้นมาดูว่าใช่ไหม
นี่งูอะไรงูอะไรเนี่ย
จับขึ้นมาก่อนเลยครับว่าใช่ไม่ใช่
ตัวอะไรอ่ะ
มันมันจะงูแล้ว
ทำไมเหี่ยวงั้นน่ะ
จะงูแล้วก็ช่างอะคือกติกาคือว่าจับตัวเขาขึ้นมา
แล้วจะเห็นชื่อเขา
แล้วจะมีชื่อใต้ท้อง โอ้ยเกมน่าเล่นจังเลย ก็อย่างนี้ไงก็ปิดตาจับเลย
ทำอย่างนี้นี่
ไง
ไหนเชียร์เขาร้องมาดังเลย
ไม่เคยเห็นหน้าตัวเนี้ย
นะ
โอ้
อ่ะเปิดเผยชื่อเปิดเผยชื่อ
เอียง
ยกตู้ครับ
อ๋อนี่
เอามาเปิดขึ้นมาดูหน่อยครับ
โอ้นี่ไง
อ่ะหนูชื่อวาซาบิ
อ่า อ้าว
ตัดสินแล้ว
ตกลงตัวนี้เป็นของใบเฟิร์นไปเลยครับ สิริรวมคะแนนนะครับก็
อ้าวสนิทรวมนะคะข้อนี้เป็นของคุณใบเฟิร์นหนึ่งคะแนนค่ะ
หนึ่งคะแน น
นี่งวงงวงช้าง
ไปนะไปต่อกันที่
งวงช้างงวงช้างพร้อมไปต่อครับ